หนุ่มศรรามสุดทน กุ้งพลอยขอโทษไม่จบไม่สิ้น ตอนนี้ยังให้เจอลูกไม่ได้ กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าอีกหน หลังจากที่กุ้งพลอย หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรราม ออกมาไลฟ์เปิดศึกโวยเรื่องลูกสาวพัฒนาการช้า ซ้ำยังแฉปมติดเหล้าอีกด้วย ก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาชี้แจง และแฉกลับว่าฝ่ายหญิงไปขอยืมเงินคนอื่น แต่ตัวเองต้องมาใช้หนี้แทน พร้อมงัดหลักฐานการโอนเงินออกมาโชว์ ล่าสุดหนุ่มศรรามได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า การที่อดีตภรรยาออกมาไลฟ์แล้วก็ขอโทษวนอยู่อย่างนี้ มันไม่จบไม่สิ้น ครั้งนี้ตนทนไม่ไหว ทำแบบนี้ทุกครั้งเวลาไม่ถูกอกถูกใจ อยากเจอลูกก็จัดให้แล้วทุกวันเสาร์ พอจะขอเลื่อนมาเป็นวันอังคารก็ออกมาไลฟ์ ความจริงก็ดีใจที่ลูกได้เจอแม่และแม่ได้เจอลูก แต่ฝ่ายหญิงพิมพ์ข้อความมาว่า ไม่เอาลูกแล้วจะให้ตนทำยังไง จากนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกต่อไป ส่วนเรื่องที่ชาวเน็ตเป็นห่วง กลัวว่าโตมาน้องวีจิ อาจจะได้รับรู้เรื่องราวผ่านโลกโซเชียล อนาคตก็ต้องเตรียมรับมือ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียม ทุกวันนี้ดูแลเขาให้ดีที่สุดตามวัย ส่วนครั้งล่าสุดที่ฝ่ายหญิงออกมาไลฟ์ขอโทษทาง YouTube นั้น ตนไม่ทราบมาก่อน เพิ่งมาเห็นในรายการ ซึ่งครั้งนี้ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ครั้งแรก มันเป็นปกติ และไม่ได้รับการปรับปรุงหรือแก้ไขเลย เมื่อถูกถามว่าจะให้อภัยได้หรือเปล่า หนุ่มศรรามไม่ตอบ บอกเพียงแค่ว่าฟังจนชินแล้ว เราต้องการให้แก้ไขและปรับปรุง ไม่ไหวแล้วกับการที่วันหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง พอข้ามคืนก็เป็นอีกอย่าง ถามว่ามีโอกาสให้เขาเจอลูกไหม ตนเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้แล้ว ที่ฝ่ายหญิงส่งไลน์มาว่ายกลูกให้ตนดูแล ก็คงต้องเป็นไปตามความประสงค์ ถ้าฝ่ายหญิงติดต่อมาจะขอเจอลูกตอนนี้ ก็คงให้เจอไม่ได้ ตนไม่รู้ว่าช่วงนี้ฝ่ายหญิงไปทำอะไรมาบ้างในแต่ละวัน สถานการณ์โควิดยังน่าห่วง ก่อนทิ้งท้ายว่า ตนอาจไม่ใช่ผู้ชายที่ดี แต่เชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นพ่อที่ดี